ชีวิตกันดีกว่า คลิปอัดแล้วเหรอเนี่ย เรามาอัปเดตชีวิตกันดีกว่า เริ่มคลิปยังไงดี เริ่มคลิปด้วย เทียนหอม หอมมาก สวยด้วยอ่ะ ชอบมาก มาทักทายกันค่ะ ทุกคน <laughs> วันนี้หัวข้ออะไรดี หัวข้อ การเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราเริ่มไปถึงไหนแล้ว ก่อนอื่นต้องบอกว่า การเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้ใช่ไหม เราไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า ถ้าอยากเพิ่ม ผู้ติดตามอ่ะ ให้ ลง Shorts บ่อยๆ เพราะ Shorts เนี่ย Shorts อ่ะจะดันจะ up ให้ จะดันให้คนติดตามเราง่ายขึ้น ถ้าสมมติอยากได้ผู้ติดตามใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้เงินจาก YouTube เราก็ต้อง ลงคลิปยาวด้วย สลับกันคลิปยาวกับ Shorts เนาะ แล้วเราก็ คือตอนนี้เรามี โทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวใช่ไหม ไป หาข้อมูลมา ก็บอกว่า ถ้าสมมติถ่ายเครื่องเดียวใช่ไหม ถ้าจะถ่ายทั้งคลิปยาวด้วย Shorts ด้วย แล้วเราจะถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนล่ะ เห็นไหม ส่วนมากคลิปยาวจะเป็นแนวนอนใช่ไหม แล้วถ้าเราจะเอาคลิปยาวเนี่ยไปตัดเป็น Shorts แล้ว มันจะตัดได้ไหม อะไรประมาณนี้ เราก็เลยลังเลอยู่ตรงนี้ เราก็เลยลังเลว่า เอ๊ะ มันทำยังไงวะ แต่เรา สำหรับเรานะ สำหรับสะดวกเรานะ ก็คือเราว่าจะถ่ายแนวนอนนี่แหละ แต่ว่าเนี่ย เผื่อ ไอ้นี่ไว้ เผื่อพื้นที่ มันจะมี สามช่องนี้ นี่อย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ให้หน้าเราอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ค่อยเอา ตัดตรงกลางเนี่ย ที่เป็น Shorts เนี่ย ให้อยู่แค่ตรงนี้ เราก็จะได้ทั้งคลิปยาว แล้วเราก็จะได้ทั้ง Shorts นะคะ ตอนนี้ดีใจมาก ผู้ติดตาม 155 คนแล้ว มันมีคลิปหนึ่ง คลิปที่มันดังใน Shorts อะ ที่แบบว่าเราไปกางเต็นท์ แล้ว เราก็ แบบใส่แคปชั่นเนาะ คำคม ไอ้คำคมชีวิต แบบสอนใจอะไรประมาณนี้เนาะ ไปดูได้นะ เป็น ครับ คำคมประมาณว่า ชีวิตไม่ได้หลงทาง แค่อยู่ในช่วงการเรียนรู้ นี่ นะ คอนเทนต์ช่องเราก็จะประมาณนี้ แบบเกี่ยวกับเรียวๆเลยชีวิตจริงเลยแบบไม่ต้องตัดเยอะอะไรอย่างนี้ ส่วนอุปสรรคเนาะอุปสรรคอย่างแรกก็คือว่า เราจะถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนใช่ไหมไปแล้วเนาะเราเลือกแนวนอน แล้วก็อุปสรรคที่สองน่าจะเป็น เหมือนเราอะไม่ค่อยอยู่กับที่หมายความว่า เราเรียนอยู่ใช่ไหมแล้ว บางทีก็กลับบ้านบ้างบางทีก็ อยู่หอบ้าง ก็เลยแบบว่า feel มันก็จะต่างกันเนาะก็เลยแบบ ไม่รู้จะถ่ายคอนเทนต์อะไรดีกลัวคนดูงงว่าแบบเฮ้ยตกลงอยู่บ้านจะถ่าย feel สวนหรือว่ามาอยู่หอถ่าย feel หอพักอะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็เป็นกังวลอยู่ว่า กลัวคนดูจะแบบงง เราก็กำลังแบบพยายามปรับอยู่ คือช่วงนี้ชีวิตมันยังไม่นิ่งก็เลยแบบว่า ทำเท่าที่ทำได้ก่อน นะคะอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะว่า ออนเอง ก็อยากทำคลิปแบบ เป็นแบบแนวเดียวกันทั้งหมดเนาะแต่ว่า ด้วย สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยนะคะสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยเนาะ แล้วก็ ถ่าย แต่ว่าออนก็จะถ่ายชีวิตประจำวันอย่างนี้แหละ feel แบบ feel chill ๆ feel แบบผ่อนคลายถ้าใน short นะมันจะเป็น feel แบบ chill ๆผ่อนคลาย ใน short ส่วน ในคลิปยาวก็จะเป็นประมาณแบบ ชีวิตประจำวันทั่วไปก็จะมีถ่ายหลานบ้าง ตอนอยู่บ้านก็จะถ่ายหลาน เพราะว่า หลานกำลังน่ารักเลย <laughs> ถ่ายไว้เผื่อหลานอยากแบบโตมาจะได้เห็นตัวเองตอนเด็กเนาะ ถ่ายเก็บไว้แล้วก็จะมีถ่ายแบบ คลิปเที่ยวบ้างเที่ยวก็คือแบบไปลงพื้นที่ค่ะไปลงพื้นที่เราเรียนนะเราเรียนสาขาเนี้ยพัฒนาสังคม และเราไปลงพื้นที่เราก็จะถ่ายไว้บ้างแต่ว่าอาจจะการตัดต่ออาจจะยังไม่ค่อยดีมากก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็จะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ จะพยายาม เรียนรู้ ปรับตัวตัดคลิปออกมาให้ ทุกคนชอบออกมาให้ดีเลย ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือออนเชื่อว่าเราอ่ะ ไม่ได้เก่งได้ในวันเดียวหรอกเนาะเราคงต้องแบบว่า สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นไต่ระดับขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ออนคิดว่าอย่างนี้ อะไรอีก ก็ประมาณนี้อัปเดตล่าสุด เกี่ยวกับการทำ YouTube อุปสรรคปัญหา ค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย